รู้ลึกรูร้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์อิสระภูสิรด,ดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงครึ่งปีหลังนะครับของปี2567นี้นะเนื่องจากมีจังหวะสำคัญเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกลัคนาเลยนะครับเนื่องจากว่าดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นประธานแห่งความบาปเคราะห์เป็นประธานแห่งความทุกข์ยากเลยนะทุกกระทมเลยจะมีการเดินถอยหลัง นะดาวเสารเนี่ยจะเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่หนึ่กร,รกฎาเป็นต้นไปนะครับยาวไปถึงวันที่4พฤศจิกายนฉะนั้นจะมีเวลา4เดือนที่ประธานแห่งความเหนื่อยยากเนี่ยเขาพักนะพักก็คือพักการบดขยี้นะเพราะดาวเสาเนี่ยเป็นตัวแทนความเหนื่อยอยากเป็นตัวแทนความทุกข์ทมแล้วก็เป็นประธานแห่งบาปเคราะห์ทั้งปวงเลยนะ ถ้าเขาเดินเต็มกำลังก็แปลว่าเขาเดินบทขยี้แหลกลาเลย,เ,ลยเกิดความเหนื่อย,เ,ยเกิดความทุกข์นะแต่พอเขาเดินถอยหลังแปลว่าอะไรพักการบทขยี้นะมันจะดีนะมันจะส่งผลดีเลยเนี่ยดาวเสารพักองศานะมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะส่งผลดีนะแล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่ง3ตุลาถึง14กุมภาหกแปดดาวพฤหัสเป็นประธานแห่งความดีงามเดินถอยหลังเหมือนกัน หยุดส่งกําลังนะประธานแห่งความดีงามถ้างเขาเดินเต็มที่เขาก็ส่งกําลังให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงไปติทานที่ดีแต่ดาวพฤหัสเดินถอยหลังเหมือนกันนะเริ่ม3ตุลาเริ่ม3ตุลาอันนี้ก็ถือว่าดีนะใครที่เหนื่อยมานะพอจังหวะหนึ่งกรกฎาถึง4พฤศจิกาดาวเสาประธานบับเค้อ หยุดการทำงานก่อนพักก่อนนะเดินถอยหลังนะแล้วแต่ก็ยังมีดาวดีส่งกำลังกันอยู่ตั้งแต่ตุลานะเนี่ยไล่มาเรื่อยตั้งแต่กรกฎาคมมาเนี่ยนะดาวดีดาวประธานเขาก็ส่งกำลังแทนเลยฉะนั้นจังหวะเนี่ยจังหวะตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสตุลาเนี่ยนะหลายคนจะเปลี่ยนชีวิตเลยนะใครทำออนไลน์จะดังขึ้นมาเลยนะใครทำค้าขายจะรวยขึ้นมาเลย ใครจะเปลี่ยนธุรกิจก็เปลี่ยนได้จเจริญรุ่เรงเรืองใครจะลาออกมาทําธุรกิจส่วนตัวสําเร็จสมปรารถนานะเนี่ยกระดาสิงหากักฎาตุลาเนี่ยสเดือนนี้เลยนะเพราะว่าเป็นจังหวะที่ดาวปาบเคราะห์อ่อนกําลังและมีดาวดีส่งกําลังอย่างดีเลยนะพอหลังจากตุลาเนี่ยดาวประธานสุรคราะห์ก็ไปอ่อนกําลังอีกนะฉะนั้นเราจะมีเวลากัน4เดือนกรกฎาสิงหากักฎาตุลาเนี่ย ลุยแหลกนะเตรียมตัวเปลี่ยนทุกลักษณะนะเปลียนบรมครูมงคลที่รรลึกควรค่าแก่การบูชาด้านหน้าพิมพ์บรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้านหลังพิบรมครูปู่ฤาษีพมนารอด เรียญบูชาบรมครูผู้ทรงอภิญญาจัดสร้างจำนวนจำกัดผ่านพิธีพุทธาพิเศษในบทมหาอุดพุทธคุณเข้มขลังตามแบบพิธีโบราณจานพระยันต์วิเศษหกอักขระพุทธคุณด้านบุญยริศอิทธิริ์อำนาจวาสนาบารมีโชคลาภโพกรัพย์ค้าขายเมตตามหานิยมจัดสร้างพิเศษเพียงสองรุ่นหนึ่งรุ่นปัดทอง 2. ดุลก้นครบลิขสิทธิ์ของอาจารย์กิษณาภูสิอุดมรายได้เพื่อร่วมจัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์สืบส,สไตล์ใหญ่แจกเพื่อเป็นธรรมทานสนใจบูชาหรือร่วมบุญติดต่อได้ที่ Line at open t o w ลัคนาเมธชาวลัคนาเมธเนี่ยนะครับจันเด่นเรื่องการเงิน การเงินโดดเด่นเลยเกี่ยวกับการหาได้ซึ่งทรัพย์การได้ทรั์นะใครเป็นชาวลัคนาเมษเตรียมตัวนะจะมีโอกาสได้ทรัพย์ใหม่นะคำว่าทรั์เนี่ยบ้านรถก็ได้หรืออะไรที่เราปรารถนาไปซื้อมานะตั้งแต่กรกฎราคมเป็นต้นไปโดดเด่นเลยนะโดดเด่น4ี่เดือนเด็กกรกฎาคมกันยาลาสี4เดือนนี้นะมีโอกาสได้ทรัพย์นะครับแล้วก็ใครที่ชอบเสี่ยงโชคมมีโอกาสเสี่ยงโชคได้เงินก้อนโต นะโดดเด่นมากๆเลยโชคจะมี2เด้งนะจังหวะที่1มิยอถึงพอยอนี่จังหวะที่1น,นะ 1> แล้วซับซับจะได้ช่วงกันยาถึงธันวานะแต่โชคคือมิยอถึงพอยอนะอันนี้นะชาวลักขณาเมตข้อควรระวังนะระวังปัญหาสุขภาพนะโรคอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการสะสมโรคเรื้อรังนะระวังให้ดีมันจะเป็นยาว เช่นสมมติปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกับเป็นยาวๆใครฟันผุกกันรักษากันยาวๆใครเป็นออฟฟิศซินโดรกันรักษากันยาวๆมันจะออกแนวประมาณนี้นะจะเป็นโรคภัยแค่เจ็บที่ใช้เวลาหน่อยระวังให้ดีนะแนะนําเลยตรวจดวงชะตาครึ่งปีหลังนะต้องเช็คเลยนะตรวจดวงชะตาครึ่งปีหลังเลยเพราะว่าคืองี้สิ่งที่จันทําคลิปนี้นะมันเป็นดาวจรมันยังไม่ใช่ดาวในชะตากําเนิดของแต่ละคน คำว่าดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่บนท้องฟ้าอยู่นะถ้าดาวในชะตากรเดินเราไปตรงกับดาวบนท้องฟ้าณวันนี้นะไอสิ่งที่จันพยากรณ์ไปมันก็จะตรงนะฉะนั้นถ้าใครกังวลต้องตรวจดวงชะตาครึ่งปีหลังนะเพราะว่า6เดือนตรวจครั้งหนึ่งก็ดีนะใครตรวจครึ่งปีแรกไปแล้วตั้งแต่ต้นปีก็ครึ่งปีหลังเช็คอีกทีเพื่อความชัวเพราะมันมีดาวใหญ่สองดวงเนี่ยที่เขาเดินผิดปกตินะเราก็มาเช็คกันอีกทีนะ ดูดวงกับอญญาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริมการเรียนการสอบแข่งขันจอะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนะัก ที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์ปริศนมีคําตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสําเร็จเร็ว ทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ10โมงถึงเที่ยงอาจารย์ไร้สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพทท์มืืออถนเลขี่บ้า เลขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยเพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคําแนะนําให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบฉลบมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสําเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Cha t นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มี คำพีเสริมดวงปีมงกรทองนะครับคำพีนี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี2567เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีเลขมงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่ง บทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขอโหสิกรรมเจ้ากรรมในเวรทํายังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ